มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง งานนี้บอกคำเดียวว่าจบเห่ครับ ใครที่กังวลว่าฮุนเซนจะมีแบ็คดี เลิกกังวลได้เลย ล่าสุดกองทัพไทยยืนยันแล้วว่า เสียงปืนที่เงียบลง ไม่ใช่เพราะเขาอยากสงบศึก แต่เพราะไม่มีลูกจะยิงครับ จีนลอยแพ ทรัมป์ไม่แล ทหารหนีทัพกันจ้าละวัน กัมพูชาตอนนี้กำลังถอนกำลังออกจากพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอย่างช่องอานามาและตาเมือนทม เพราะขาดแคลนเสบียงขั้นวิกฤต นี่คือสภาพของกองทัพที่กำลังเน่าเฟะครับ เรื่องราวเบื้องลึกเป็นอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่อง จุดจบของนักเลงข้างบ้าน ที่ตอนนี้กลายสภาพเป็นคนป่วยอนาขาที่โดนทิ้งให้โดดเดี่ยวครับ พี่น้องครับ ช่วง 2-3 วันมานี้ หลายคนอาจจะสังเกตเห็นข่าว หรือคนในพื้นที่ชายแดนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเสียงปืนใหญ่ฝั่งกัมพูชา ที่เคยยิงตุ้มต้าม มันเงียบลงไปเยอะ บางคนโลกสวยบอกว่า อ๋อ เขาคงอยากเจรจา หรือเขากลับใจแล้วมั้ง บอกเลยว่าผิดถนัดครับ จากรายงานของกองทัพได้เปิดเผยความจริงว่ามันน่าสมเพชกว่านั้นเยอะครับ ที่เขาหยุดยิง เพราะกระสุนหมดคลัง สายส่งกำลังบำรุงโดนไทยตัดขาดเหี้ยมเกรียม รถบรรทุกโดนสอย สะพานโดนระเบิด ทหารกัมพูชาแนวหน้าตอนนี้ สภาพเหมือนศพเดินได้ครับ หิวโซ ไม่มีกระสุน จนล่าสุดต้องเตรียมถอนกำลังหนีตายออกจากพื้นที่สำคัญอย่างช่องอานามา และปราสาทตาเมือนทมแล้ว นี่คืออาการของคนแพ้ราบคาบที่ไปต่อไม่ไหวแล้วครับ มาดูแต่ละพื้นที่กันครับ ช่องอานามาและตาเมือนทม นี่คือจุดที่ฮุนเซนเคยคุยโม้ว่าจะยึดให้ได้ จะเอามาเป็นของตัวเอง แต่วันนี้ทหารกัมพูชาในพื้นที่ส่งสัญญาณขอถอนตัวครับ ไม่ใช่ถอนตัวทางยุทธวิธีเพื่อจัดทัพใหม่ แต่เป็นการทิ้งฐานเพื่อเอาชีวิตรอด รายงานระบุชัดเจนว่า ทหารที่นั่นต้านทานแรงกดดันจากกองทัพไทยไม่ไหว ข้าวไม่มีกิน น้ำไม่มีดื่ม ยารักษาโรคก็ไม่มี พอเพื่อนข้างๆตายก็ไม่แรงจะฝัง สภาพจิตใจพังยับเยินครับ กลุ่มที่เหลืออยู่ตอนนี้คือกลุ่มที่ถูกบังคับให้อยู่ เพื่อรักษาหน้าผู้นำเท่านั้น แต่ใจจริงอยากจะวิ่งข้ามฝั่งมามอบตัวกับไทยใจจะขาดแล้วครับ การที่กระสุนหมด มันไม่ใช่แค่เรื่องการส่งกำลังบำรุงไม่ดี และการถูก F-16 ถล่มเท่านั้น แต่มันคือเรื่องคอร์รัปชันระดับชาติครับ งบประมาณกลาโหมกัมพูชาปีละมหาศาลหายไปไหนหมด พอถึงเวลาต้องรบจริง คลังแสงที่ควรจะเต็ม กลับมีแต่ความร่อยหรอ ทหารหน้างานถึงได้รู้ซึ้งว่า ตัวเองถูกนายขายกินมาตั้งนานแล้วครับ
การเสียช่องอานม้าและปราสาทตาเมือนทมนี่เรื่องใหญ่นะครับ นี่คือหนึ่งในชัยภูมิที่ได้เปรียบที่สุดที่กัมพูชาเคยยึดไว้ การที่พวกเขาต้องถอนกำลังออกจากจุดนี้ แปลว่าเขาสิ้นสภาพจริง ๆ ครับ เหมือนนักมวยที่ยอมคายฟันยางแล้วทิ้งตัวลงนอน เพราะรู้ว่าขืนยืนต่อก็โดนยำเละ การถอยครั้งนี้ไม่ใช่ยุทธวิธี แต่คือการยอมจำนนโดยพฤตินัยครับ ประเด็นที่หลายคนกังวลคือ จีนจะช่วยไหม เรื่องนี้มีคำแถลงของรองโฆษกกองทัพบกมายืนยันครับ ท่านระบุชัดเจนว่ายังไม่พบหลักฐานว่ามีต่างชาติสนับสนุนกัมพูชา ไม่มีของใหม่เติมเข้ามา ไม่มีรถถังล็อตใหม่ ไม่มีโดรนเทพๆจากจีนโผล่มาช่วย แล้วพอวิ่งไปหาพี่ทรัมป์ ทรัมป์ก็หน้าแตก คุยกับไทยไม่สำเร็จ เลยสะบัดหน้าหนี สุดท้ายกัมพูชาต้องเผชิญหน้ากับของจริงอย่างกองทัพไทยด้วยตัวคนเดียว นี่คือบทเรียนราคาแพง ทำไมจีนถึงทิ้งกัมพูชา จีนเขาฉลาด เขาเลือกผลประโยชน์ครับ เขาไม่เอาชื่อเสียงมาเสี่ยงกับฮุนเซนที่กำลังจะจมน้ำ การที่จีนนิ่งเงียบ คือคำตอบที่ดังที่สุดว่ากำลังรอเชือดหุนทิ้งครับ แต่อย่าเพิ่งประมาทความจนตรอกของสุนัขจนตรอกนะครับ เมื่อสู้ด้วยทหารไม่ได้ กัมพูชาเริ่มใช้วิธีโจรครับ รายงานล่าสุดเตือนพี่น้องชายแดนว่า พบการวางกับดักระเบิดแบบประดิษฐ์เอง และใช้ซากโดรนเก่าๆ มาดัดแปลงใส่ระเบิด แล้วทิ้งไว้ตามทางเดิน หรือบินมาตกใส่บ้านคน นี่ไม่ใช่วิธีการของกองทัพที่มีเกียรตินะครับ นี่มันวิธีของผู้ก่อการร้าย แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขาหมดปัญญาจะรบแบบลูกผู้ชายแล้ว ยิ่งทำแบบนี้โลยิ่งรังเกียจครับ และมันยิ่งทำให้กองทัพไทยมีความชอบธรรม100%ที่จะกวาดล้างให้สิ้นซาก เพื่อความปลอดภัยของประชาชน ภาพที่น่าสังเวชที่สุด คือการที่ทหารกัมพูชาต้องเอาโดรนเก่าๆ มามัดติดกับระเบิด เพื่อทำเป็นอาวุธครับ นี่มันสะท้อนว่าระบบอาวุธมาตรฐานพังหมดแล้วครับ ไม่มีจรวดนำวิถี ไม่มีปืนใหญ่ที่แม่นยำ เหลือแค่ขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่เอามาดัดแปลงเพื่อยื้อเวลาตาย นี่ไม่ใช่กองทัพของประเทศที่มีอธิปไตยแล้วครับ สภาพไม่ต่างจากกลุ่มโจรแบ่งแยกดินแดนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์เลยจริง ๆ
สรุปสถานการณ์กัมพูชาตอนนี้ 3 เด้งครับ 1. เสบียงถูกตัด ทหารหิวโซ 2. คลังแสงถูกบึ้ม ไม่มีลูกปืนยิง 3. ผู้นำถูกโลกเท ไม่มีใครคบ ฮุนเซนเหลือทางเลือกเดียวครับ คือเดินถือธงขาวออกมามอบตัว และชดใช้ค่าเสียหายให้ไทย กัมพูชาจบเฮแล้ว ไทยรอแค่เวลาแห่งชัยชนะ อย่างสมศักดิ์ศรีลูกหลานพระสยามเทวาธิราชครับ ความพ่ายแพ้ครั้งนี้มันส่งผลโดมิโนไปถึงเก้าอี้ผู้นำครับ เมื่อทหารแนวหน้ารู้ว่าตัวเองถูกส่งมาตายโดยไม่มีกระสุน ความโกรธแค้นมันจะย้อนกลับไปที่พนมเปญ ตอนนี้เริ่มมีข่าวลือเรื่องการปฏิวัติแพร่หลายในกัมพูชา เพราะรู้ว่าฮุนกำลังพาทหารทั้งชาติไปตายฟรีอย่างไร้เกียรติ นี่คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายจากภายในที่ฮุนเซนกลัวที่สุดครับ สุดท้ายนี้ใครที่เคยสงสัยในศักยภาพกองทัพไทย วันนี้คงได้เห็นกับตาแล้วนะครับ ว่าเมื่อเอาจริงเราน่ากลัวแค่ไหน เราใจดีสู้เสือ แต่ถ้าเสือจะมากัด เราก็พร้อมจะถลกหนังหัวเสือมาทำพรมเช็ดเท้า ขอเป็นกำลังใจให้ทหารที่แนวหน้า ภารกิจใกล้จบแล้วครับ อีกนิดเดียวเราจะได้ฉลองชัยชนะร่วมกัน สรุป 4 ประเด็นสำคัญครับ 1. เสียงปืนเงียบ กองทัพยืนยันกัมพูชาหยุดยิง เพราะกระสุนหมดไม่ใช่สงบศึก 2. ถอนทัพ ทหารกัมพูชาเตรียมทิ้งฐานที่ช่องอานม้า และตาเมือนถมหนีตาย 3. ไร้คนช่วย ไม่พบหลักฐานจีนสนับสนุน ฮุนเซนโดนลอยแพกลางสมรภูมิ 4. ดิ้นเฮือกสุดท้าย ระวังลูกไม้สกปรก ระเบิดทำมือ และโดรนดัดแปลง ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLife ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากกันไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ 3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ